กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ของตลาดทองคำกันบ้างนะคะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดด้วยนะคะแล้วก็จะไปวางกลยุทธ์กันสำหรับวันพรุ่งนี้ของนักลงทุนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าประเด็นที่รอคอยเนี่ยมันเฉียดฉิวจริงๆนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
QE นั่นเองนะคะไปคุยกันค่ะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณนัทค่ะแน่นอนคืนนี้นะคะสิ่งที่เรารอคอยคือถ้อยแถลงของเฟดนะทางด้านของทองคำมีการเก็งหรือมองอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้คะ
ค่ะสำหรับการประชุมของทาง FOMC นะคะที่จะมีการแถลงผลการประชุมในคืนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับราคาทองคำก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะแล้วก็รอผลการประชุมในคืนนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ตลาดส่วนใหญ่นะคะก็ถือว่าคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ได้มีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในตอนนี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูการแถลงของนายเบนเบเนเก้ด้วยนะคะว่าอาจจะมีการบอกใบ้ถึงระยะเวลาในการใช้มาตรการนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายเบนเบเนเก้บอกว่าตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็จะยังคงใช้อย่างต่อเนื่องจนกว่าอัตราการว่างงานจะลดลงถึง
อืม ค่ะ
6.5% นะคะแต่ว่าอย่างล่าสุดเองจะเห็นได้ว่าอัตราการว่างงานก็เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 7.6% ก็ยังถือว่าห่างจากระดับ 6.5% ค่อนข้างมากนะคะรวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะที่ล่าสุดจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นจากคาดขึ้นมาที่ระดับ 175,000 รายนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะก็มีการฟื้นตัวแต่ว่าก็ยังถือว่าฟื้นตัวไม่ได้มากนักนะคะเพราะฉะนั้นมาตรการก็ยังมองว่าน่าจะยังมีความจำเป็นแล้วก็น่าจะยังมีการใช้อยู่อย่างต่อเนื่องในครั้งนี้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมนะคะก็ต้องดูว่าอาจจะมีการเจยถึงการหยุดมาตรการหรือว่าการปรับลดมาตรการก่อนสิ้นปีนี้หรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดกำลังจับตาดูด้วยนะเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะโอกาสที่จะมีการเคลื่อนไหวผันผวนหลังการแถลงของนายเบนเบเนเก้ก็มีอยู่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ก็ให้ดูกรอบราคาทองคำก่อนนะคะที่ระดับ
ค่ะ
1,360 เหรียญจนถึงระดับ 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะว่าถ้าราคาทองคำเบรกทางใดทางหนึ่งนะโอกาสที่จะเบี่ยงไปก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็แต่เราก็ยังมองว่าแนวต้านด้านบนของราคาทองคำนะคะอยู่ที่ระดับ 1,400 เหรียญหรือว่าที่ระดับ 1,425 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะเพราะว่าที่ระดับ 1,425 เหรียญก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ราคาทองคำก็ถือว่าพยายามที่จะขึ้นมาทดสอบอยู่หลายครั้งนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะถึงแม้ว่าถ้าสมมุติว่า ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมีอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่ได้พูดถึงการหยุดมาตรการนะคะแต่ว่าตรงนั้นก็ยังมองว่าโอกาสที่จะราคาทองคำจะเบรกผ่าน
ค่ะ
1,425 เหรียญก็ยังเป็นไปได้ยากอยู่นะคะก็ต้องดูแรงซื้อว่าอาจจะยัง
อืม
ไม่ได้มากพอนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแนวต้านตรงนี้ก็ยังค่อนข้างสำคัญถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ไปได้ถึงจะมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นไปแรงก็มีนะคะแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังให้แนวต้านที่ระดับ 1,425 สำหรับสัปดาห์นี้ก่อนนะคะส่วนด้านล่างนะคะก็ถ้าเกิดว่าราคาทองคำหลุดระดับแนวรับที่ถือว่าในช่วงนี้เนี่ยยังถือว่าสร้างฐานได้ที่ระดับ 1,360 เหรียญนะคะถ้าหลุดลงมาเนี่ยโอกาสที่จะปรับลงมา
ค่ะ
1,340 แนวรับถัดไปหรือว่าที่ระดับ 1,320 เหรียญก็มีอยู่นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ดูที่ระดับ 1,360 ก่อนเป็นสำคัญนะคะว่าถ้าราคาทองคำนะคะสามารถสร้างฐานเหนือบริเวณนี้ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปด้านบนนะแต่ว่าถ้าเกิดหลุดระดับ
อืม
1,360 ก็อาจจะมีแรงขายแล้วก็ทำให้ย่อตัวลงมา 1,340 หรือว่า 1,320 นะคะแต่ว่าทั้งนี้นั้นถ้าเกิดว่ามีการพลิกโผนะคะแล้วก็มีการปรับลดตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาในคืนนี้นะคะตรงนั้นโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำกดดันหลุดแนวรับแรกที่ระดับ
อืม ค่ะ อ่า
1,360 เหรียญก็มีนะคะแล้วก็
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังมอง แนวรับที่ 1,320 นะคะที่เป็นจุดต่ำสุดครั้งที่แล้วอยู่นะคะว่า
ค่ะ
ตรงนี้น่าจะสามารถรับได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดระดับ 1,320 หรือว่ารับไปได้ที่ 1,300 ตรงนั้นก็ถือว่าน่าจะมีแรงขายออกมามากค่ะ
นะคะเรายังให้ ฐานแนวรับแน่นๆที่ 1,320 ถึงแม้ว่าจะมีอาจจะเป็นการส่งสัญญาณในแนวของการเซอร์ไพรส์ตลาดว่าจะค่อยๆถอย QE ออกมาก็ยังคงเป็นที่แนวรับ 1,320 นะคะคุณนัท
ค่ะสำหรับตอนนี้ยังมองที่ 1,320 ค่ะ
ค่ะนะคะส่วนประเด็นเรื่องของค่าเงินนะคะคุณนัทค่ะจะประเมินทิศทางตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าบ้านเราก็ต้องยอมรับว่าก็จะมีส่วนในส่วนของค่าเงินเนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการคำนวณราคาทองในประเทศด้วยนะคะจากประเด็นเรื่องของ QE ค่ำคืนนี้นะคะหรือว่าการประชุมของ FOMC และถ้อยแถลงของเบอร์นันเก้ด้วยเนี่ยนะคะจะไปมีผลต่อการเคลื่อนไหวบาทยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วสำหรับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเราจะดูทางด้านค่าเงินบาทเราอาจจะต้องจับตาดูทางด้านตลาดหุ้นเพิ่มเติมนะคะเราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะแรงเทขายของทางต่างชาติก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะจากช่วงก่อนหน้านี้ที่ค่าเงินบาทแข็งค่าไปที่ระดับประมาณ29
อืม ค่ะ
บาท 50 สตางค์นะคะ28 บาท 50 สตางค์นะคะหลังจากนั้นก็อ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องนะคะจนล่าสุดเนี่ยก็ขึ้นมาแตะเกือบแตะ31 บาทแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าก็มีการแข็งค่าขึ้นมาบ้างอย่างวันนี้เองนะคะจากเปิดตลาดตอนเช้ามาประมาณ30 บาท 70 สตางค์นะคะก็มีการแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าตรงนี้นะก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในประเทศนะคะยิ่งโดยเฉพาะในช่วงอย่างสัปดาห์นี้นะคะที่ราคาทองคำค่อนข้างเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะราคาทองคำในประเทศก็ส่วนใหญ่ตัวที่มากระทบก็จะเป็นทางด้านปัจจัยทางด้านค่าเงินบาทนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนอาจจะต้องติดตามทางด้านค่าเงินบาทด้วยว่าแรงขายของทางต่างชาติยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องไหมนะคะถ้าเกิดว่ายังคงมีนะคะโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าไปมากกว่านี้ก็ยังมีนะแต่ว่าทั้งนี้นะอาจจะต้องจับตาตัวการรายงานผลการประชุมของทางเฟดในคืนนี้แล้วก็ติดตามทาง US ดอลลาร์ด้วยเพราะว่าค่าเงินบาทก็จริงๆก็เคลื่อนไหวสวนทางกับค่าเงิน US ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะผลนี่เราน่าจะได้เห็นสักประมาณกี่โมงพอจะมีข่าวเล็ดลอดมาบ้างไหมคะคุณนัทคะ
สำหรับคืนนี้ก็คือจะมีรายงานผลการประชุมตอนตี 1นะคะแล้วก็นายเบนเบเนเก้ก็จะมีการออกมาแถลงการตอนตี
อ๋อ
1:30ค่ะ
อ๋อได้ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณนัทคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็
อ่ะ